เดี๋ยวถ้าปัจจัยเดี๋ยวเจ้าภาพจะถวายให้ครับ สังฆทานพร้อมปัจจัย เอาละครับสำหรับมื้อนี้งานก็ได้จบลงไปโดยดีโดยสมบูรณ์แบบ นะครับด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพร้อมด้วยคณะสงฆ์ ที่ได้เข้ามาสงเคราะห์นะครับให้แก่ เจ้าภาพสำหรับมื้อนี้ก็ คงสมบูรณ์แบบนะครับเหลืออีกเพียงให้เจ้าภาพรับประทานอาหารอิ่มอาได้นำนะครับ ไปบรรจุอัฐินะครับโดยคุณพ่อมัคคนายกเป็นที่นำออกไป อันนี้ก็คงนะครับใส่เวลาประโดดให้พี่น้องกินข้าวกินปลาก็เด้อนะครับมารับประทานอาหารซะเดี๋ยวจังไปทุกสิ่งทุกอย่างนะครับออกไปทางวัดไปบรรจุอัฐิให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาละครับพวกผมนะครับคณะมัคคนายกนะครับสองสามท่านได้รับเกียรตินะครับทางกระทรวงงานนี้นะครับขอขอกราบขอบคุณที่ทางเจ้าภาพนะครับได้สงเคราะห์เป็นเวลานะครับไม่ได้ก็ขอนะครับอำนวยอวยพรให้แก่ท่านเจ้าภาพอาจจะมีความสุขความเจริญนะครับในจุดสิ่งใดหากประสงค์ นะครับหากบริษัทได้ใส่ก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งปรารถนาให้จิตเงินให้เงินไหลน่องจิตทองให้ทองไหลมา ทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดี
นี่เด้นี่เด้ แม่งเขาไปแล้วเจ๊
ประมาณแล้วเขาแถวนี้ละ
ยกมานี่ยกมานี่ ว่าเขายกมานี่นะ เออเออแม่ เออ ว่าปู่กับย่าไปยังอ่ะ เออเอาเด้อ
เอาจะล้มช่วยเขาเขามันน่ะ โอ้
อ่ามามา
อ่าแสดงว่าผักบ่อเดียวมาจากคุณเลยเนี่ย
ฮะ
มาจากบ้านปากปีเลยเนี่ย
ผัก
ผักบ่อ
ครับครับเอานั่งนั่ง